เลือดน้ำเข้มเข้มข้นชาวชลบุรี รักเกียรติรักศักดิ์ศรียิ่งชีวัน ชาวเมืองชลคนจริงน้ำใจ คงมั่นผูกพันรักประชาธิปไตย รังเกียจ
ข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจประจำวันนี้ สภาเมืองพัทยาห่วงซ่อมถนนสุขุมวิทเลียบทางรถไฟพร้อมกันส่อกระทบการจราจรชี้ควรทำเลียบทางรถไฟก่อนสุขุมวิททีหลังรองนายกยืนยันปีหกเก้าเดินหน้าโอเวอร์เลย์ถนนหลายสาย ปกครองบางละมุงร่วมกับตำรวจสนธิกำลังกวาดล้างยาเสพติดชุมชนร้อยหลัง เจ้าถิ่นฉุนมองหน้ายกพวกรุมตืบสี่โจได้รับบาดเจ็บ จากนี้ไปเชิญพบกับรายละเอียดของข่าว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันจากทีมข่าว Sophoncabletv พัทยาค่ะวันนี้พบกับดิฉันเพชรพิสุทธิ์อินมณีคุณค่ะ
และดิฉันเกษรเมืองเกษมพร้อมด้วยข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้นำมาเสนอคุณผู้ชมกันค่ะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะไปกันที่ที่ประชุมสภาเมืองพัทยานะคะโดยสภาเมืองพัทยาได้มีความเป็นห่วงค่ะกับการซ่อมถนนสุขุมวิทแล้วก็ถนนเลียบทางรถไฟพร้อมๆกันทั้งสองสายนะคะชี้ว่าอาจจะมีผลกระทบด้านการจราจรของพี่น้องประชาชนแล้วก็มีการแนะนำว่าควรจะทำที่ถนนเลียบทางรถไฟให้เสร็จก่อนค่อยมาทำถนนสุขุมวิทค่ะด้านของรองนายกเมืองพัทยายืนยันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่าปีหน้านี้เนี่ยจะมีการทำโอเวอร์เลย์ถนนหลายสายในเมืองพัทยาค่ะ ที่ประชุมสภาเมืองพัทยาสมัยสามัญสมัยที่สามครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภาสกรอยู่สมบูรณ์สมาชิกสภาเมืองพัทยาเขตหนึ่งเปิดประเด็นการปรับปรุงถนนสุขุมวิทและถนนเลียบทางรถไฟโดยแสดงความกังวลว่าหากดำเนินการพร้อมกันทั้งสองเส้นทางอาจสร้างปัญหาการจราจรจึงเสนอให้ปรับปรุงถนนเลียบทางรถไฟให้แล้วเสร็จก่อนก่อนที่จะเริ่มงานถนนสุขุมวิทเนื่องจากที่ผ่านมาเมืองพัทยามีการขุดเจาะถนนหลายจุดจนสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม ด้านนายไพรวรรณอารมณ์ชื่นรองประธานสภาเมืองพัทยาระบุว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมืองพัทยามีโครงการปรับปรุงพื้นผิวถนนสุขุมวิทแบบโอเวอร์เลย์สองช่วงคือพัทยากลางถึงเทพประสิทธิ์และเทพประสิทธิ์ถึงสุดเขตเมืองพัทยาแต่เห็นว่าควรมีการสำรวจสภาพจริงก่อนว่าจำเป็นต้องทำทั้งเส้นหรือไม่เพราะบางช่วงถนนยังอยู่ในสภาพดี ขณะที่นายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาชี้แจงว่าแผนงานซ่อมแซมถนนสุขุมวิทจะดำเนินการหลังการขุดท่อสาธารณูปโภคเสร็จสิ้นโดยใช้งบประมาณปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ปัจจุบันได้ผู้รับจ้างแล้วทั้งสองฝั่งถนน และจะเร่งทำโอเวอร์เลย์ด้วยแอดฟานซ์ทับโครงการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทั้งนี้ได้กำหนดให้ช่วงถนนสุขุมวิทตั้งแต่ปากซอยโพธิสารถึงนาเกลือ เป็นพื้นที่เร่งด่วน เนื่องจากเป็นจุดสำคัญที่ส่งผลต่อการจราจรเส้นเลียบทางรถไฟ ส่วนช่วงตั้งแต่เทพประสิทธิ์ขึ้นไปสามารถปรับตามความจำเป็นและงบประมาณ นอกจากนี้เมืองพัทยายังวางแผนซ่อมแซมถนนพัทยาสายสองและจอมเทียนสายสองซึ่งถูกขุดเจาะมาเป็นเวลาหลายปี หลังโครงการไฟฟ้าและท่อสาธารณูปโภคต่างๆเสร็จสิ้น โดยจะทำการโอเวอร์เลย์ทั้งเส้น เพื่อแก้ไขปัญหาที่ประชาชนร้องเรียนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ พูดถึงเรื่องของถนนที่ชำรุดอยู่ของเมืองพัทยานั้นตอนนี้ก็มีอยู่หลายเส้นอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการปรับปรุงก็คงจะต้องเดินหน้าทำกันต่อไป ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนด้านการจราจรเหมือนกันค่ะ
มาต่อที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะทางด้านท่านนายอำเภอบางละมุงได้ร่วมดำนานะคะในกิจกรรมดำนาวันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อ โดยทางด้านสภาองค์กรชุมชนในตำบลหนองปลาไหลนะคะ ในวันนี้เขาก็เกณฑ์เด็กนักเรียนนะคะนำเด็กนักเรียนกว่าหนึ่งร้อยคนเข้าร่วมกิจกรรมด้วย เพื่อเรียนรู้วิธีการทำนาสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชาวนาภูมิปัญญาชุมชนตำบลหนองปลาไหลเทศบาลตำบลหนองปลาไหลนะคะได้ร่วมกับสภาองค์กรชุมชนตำบลหนองปลาไหลจัดกิจกรรมโครงการอนุรักษ์นาท้องถิ่นภายใต้ชื่อปลูกข้าวไว้กินผืนแผ่นดินบรรพบุรุษครั้งที่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นการฟื้นฟูและส่งเสริมการปลูกข้าวท้องถิ่นเพื่ออนุรักษ์วิถีชีวิตและภูมิปัญญาชาวนาภายในชุมชนทางนี้กิจกรรมในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงเป็นประธานในพิธีเปิดโดยมีนายยศพงษ์ลินทองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองปลาไหลพร้อมด้วยนางชนาทิพย์บุญกลั่นประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลหนองปลาไหลสมาชิกสภาเทศบาลกลุ่มมวลชนนักเรียนจากโรงเรียนภายในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหลเข้าร่วมกิจกรรมกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะ ทั้งนี้ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมการดำนานายอำเภอบางละมุงนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์ได้มอบประกาศนียบัตรให้กับโรงเรียนที่นำเด็กนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมในปีนี้นะคะมีกิจกรรมปลูกข้าวในแปลงนาโดยใช้วิธีเกษตรแบบดั้งเดิมพร้อมการจัดอบรมและสาธิตการเกษตรท้องถิ่นให้กับชาวบ้านและเยาวชนภายในพื้นที่เพื่อให้ความรู้และกระตุ้นให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำในการเพาะปลูกข้าวโดยมีภาครัฐและประชาชนในพื้นที่ร่วมกันปลูกข้าวและแสดงความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ นอกจากนี้นะคะโครงการดังกล่าวยังมีเป้าหมายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและสร้างความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวนาไทยให้กับผู้ที่สนใจจากทั่วประเทศเพื่อร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมการทำนาแบบดั้งเดิมให้คงอยู่สืบไป ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชุมชนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะ ในการส่งเสริมการเกษตรและการอนุรักษ์วิถีชีวิตชาวนาภายในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหลให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ นะหาชมได้ไม่ง่ายนักนะคะในเมือง
ใช่
ที่ศิวิไลแบบนี้นะคะแต่ว่ายังคงสืบสานอยู่นะคะ
ใช่
ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ที่เราเก็บภาพมาฝากกันค่ะ
เด็กๆจะได้จดจำว่าสมัยบรรพบุรุษเราเนี่ยเขาทำนากันยังไงด้วยนะคะ
ใช่
มาดูข่าวนี้กันค่ะที่วัดนาลิกะวนารามหรือว่าวัดตะเคียนเตี้ยนะคะ เขาได้มีการจัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู บันทึกความร่วมมือกันกับโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อเป็นการขับเคลื่อนพัฒนาวัดตามแนวทาง ห้าสอค่ะ ที่ศาลาการเปรียญวัดนาฬิกาวนารามหรือวัดตะเคียนเตี้ย ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู การดำเนินงานโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อพัฒนาวัดตามแนวทาง ห้าสอ ระดับวัดและชุมชน โดยมีนายมิตรชัยประกอบธรรม นายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ยพร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ผู้แทนชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานในพื้นที่เข้าร่วม ขณะที่ฝ่ายสงฆ์นำโดย พระมหาถาวรฐานวโรเปรียญเก้าเจ้าคณะอำเภอบางละมุง เจ้าอาวาสวัดสุทธาวาส เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมลงนามกับคณะสงฆ์ในเขตพื้นที่ชลบุรี บันทึกข้อตกลงฉบับนี้จัดขึ้น ระหว่างวัดนาฬิกาวนาราม เทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน โรงเรียนบ้านตะเคียนเตี้ย และหน่วยงานต่างๆ เพื่อบูรณาการความร่วมมือในการพัฒนาวัดและชุมชน ตามนโยบาย มหาเถรสมาคมที่เห็นชอบ ให้ขับเคลื่อนโครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุข เพื่อเป็นแผนยุทธศาสตร์ปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้วัดเป็นสถานที่สัปปายะสำหรับพุทธศาสนิกชน เอื้อต่อการปฏิบัติธรรม และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน โดยใช้แนวทาง ห้าสอ ในการจัดระเบียบสิ่งแวดล้อม พัฒนาด้านกายภาพและสุขภาพ รวมถึงส่งเสริมกิจกรรมเชิงพุทธ เพื่อสร้างความเชื่อมโยงที่ดีระหว่างวัดกับประชาชน ภารกิจสำคัญของโครงการได้แก่ จัดทำนโยบายและสร้างการรับรู้แก่พระภิกษุสงฆ์ สามเณรและประชาชน ส่งเสริมสนับสนุนให้การดำเนินงานสำเร็จตามเป้าหมาย ประสานความร่วมมือกับวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากกิจกรรม ห้าสอ และ Big Cleaning Day เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดตา ถ่ายทอดความรู้การประยุกต์ใช้ ห้าสอ อย่างถูกต้องและต่อเนื่อง กำกับติดตามและรายงานผลการดำเนินงาน หลังพิธีลงนามคณะผู้ร่วมงานได้ร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ทำความสะอาดบริเวณวัด และเตรียมจัดกิจกรรมต่อเนื่องตาม เอ็ม โอ ยู เพื่อสร้างความมั่นคงให้วัดและความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ วัดที่อยู่ในชุมชนนะคะมีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะคะก็จะเป็นจุดศูนย์กลางในในการทำกิจกรรมชุมชนต่างๆด้วยก็ประชาชนเมื่อใช้วัดแล้วก็ควรที่จะพัฒนาวัดให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือว่าทั้งวัดเอ่ยทั้งประชาชนแล้วก็ทางภาครัฐเนี่ยนะคะก็จะได้ช่วยทนุบำรุงศาสนาค่ะ
มาต่อที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ เรียนดีต้องมีรางวัลค่ะ งานนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อย่างเช่น โอ อาร์ เขาก็ได้มีการเติมโอกาสทางด้านการศึกษาค่ะ ด้วยการสนับสนุนนะคะ ทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีนะคะ ภายในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งปีนี้นะคะจัดขึ้นเป็นปีที่เก้าแล้วด้วยค่ะณ คลังก๊าซบ้านโรงโป๊ะ ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายสุรศักดิ์ศรีทา ผู้จัดการส่วนคลังก๊าซบ้านโรงโป๊ะ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ พร้อมด้วยนายมิตรชัยประกอบธรรม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย และนายพงศักดิ์รักความสุข รองนายกเทศมนตรีตำบลบางละมุงมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ในเขตพื้นที่รอบสถานปฏิบัติการ คลังก๊าซบ้านโรงโป๊ะ จำนวน ห้า โรงเรียนค่ะ ได้แก่โรงเรียนอนุบาลบางละมุง โรงเรียนบ้านบางละมุง โรงเรียนวัดบ้านนา โรงเรียนบ้านตะเคียนเตี้ย และโรงเรียนวัดเวรุวนาราม ตั้งแต่ระดับชั้นประถมถึงชั้นมัธยมศึกษา รวมทั้งสิ้น สามสิบสอง ทุน โอ อาร์ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชน โดยเฉพาะด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับแนวทางการดำเนินธุรกิจ ที่พร้อมขับเคลื่อนทั้งธุรกิจ ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม ให้เดินหน้าไปด้วยกันอย่างยั่งยืน นะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าโอ้โหตรากตรำนะคะ ตั้งใจเล่าเรียนนะคะ พอเรียนดีแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ผลลัพธ์ออกมาก็จะดีแบบนี้ค่ะ
ค่ะแต่พูดถึงคนที่อาจจะเรียนไม่เก่งเนี่ยก็ว่าอย่าไปทอดทิ้งเขานะก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆมาชดเชย
อา ถูกต้อง
งานศิลปะด้านการแสดงด้านการกีฬาเนี่ย
ใช่
แต่บางคนก็เก่งหน่อยมีพรสวรรค์ทั้งสองด้าน
จะ
อันนี้คือ genius แล้วล่ะ <laughs> นะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยเรียนไม่เก่งไม่เป็นไรแต่ขอให้เป็นคนดี
ใช่นะคะ เป็นคนขยันด้วยอา
ใช่เป็นคนขยันเป็นคนดีตามงานส่งงานกับคุณครูนะคะก็จะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องราวของการทำงานร่วมกันของฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่อเมืองพัทยานะคะเรียกว่าตอนนี้ทุกสถานีตำรวจดีกว่าทำงานร่วมกับทางอำเภอเนี่ย
ค่ะ
เข้มข้นมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจับแล้วก็ปราบปรามผู้ที่มีความผิด กฎหมายในเรื่องของยาเสพติด
ใช่
หลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะ เจ้าหน้าที่เขาก็ไปรวบตัวหนุ่มลูกครึ่งไทยสวีเดนนะคะ ที่ค้ายาเสพติดให้กับนักท่องเที่ยว เขาส่งสารเขาเลยส่งสายลับไปก่อน เสร็จแล้วปุ๊บพอรู้ตัวก็มีการนัดหมายกันจะส่งยา
ค่ะ
แต่คนที่ก่อเหตุเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าตัวเองโดนแน่ๆวิ่งหนีป่าราบเลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็โยนโทรศัพท์เนี่ยขึ้นไปบนหลังคาบ้านเรือนประชาชน
อืม
แล้วก็ยาเสพติดจำนวนหนึ่ง ปรากฏวิ่งหนีไปวิ่งหนีมาเหนื่อยค่ะ
ค่ะ
ก็โดนจับไปในที่สุดค่ะ นายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงสั่งการฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจสภ.เมืองพัทยา วางแผนล่อซื้อเครือข่ายยาเสพติด หลังได้รับแจ้งว่ามีชายลูกครึ่งไทยสวีเดน ลักลอบขายยาให้กับนักท่องเที่ยวและกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ได้วางแผนล่อซื้อบริเวณข้างโรงแรมบนถนนพัทยาสายสาม โดยสายลับนัดหมายซื้อขายยาเสพติดกับผู้ต้องสงสัย ต่อมาพบชายซึ่งทราบชื่อในภายหลังว่านายจิมมี่ยูสทาวอายุ สามสิบห้า ปี สัญชาติไทยสวีเดน ปรากฏตัวตามนัดหมาย แต่ระหว่างนั้นเจ้าตัวไหวตัวทัน เห็นพิรุธจึงพยายามหลบหนี จึงเกิดเหตุชุลมุนไล่ล่ากลางเมืองพัทยา นายจิมมี่วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต พร้อมทั้งขว้างโทรศัพท์มือถือและถุงบรรจุยาเสพติด ขึ้นไปบนหลังคาบ้านเรือนประชาชน เพื่อหวังทำลายหลักฐาน แต่ด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ที่กระจายปิดล้อมหลายด้าน สุดท้ายผู้ต้องหาหมดแรง และยอมให้จับกุมโดยละม่อม จากการตรวจค้นพบยาอีเจ็ดเม็ดซุกอยู่ในกระเป๋ากางเกงข้างขวา ก่อนขยายผลตรวจค้นรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าคลิกของผู้ต้องหา พบของกลางเพิ่มเติม ได้แก่ยาบ้า สี่สิบสี่ เม็ด บรรจุในถุงพลาสติกแบบรูดเปิดปิด ยาไอซ์น้ำหนักรวม สามจุดห้าเก้า กรัม บรรจุในหลอดสีดำ และยาแฮปปี้ไฟว์ สองแผง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายจิมมี่พร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมาย ในข้อหามียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และเสพยาเสพติดให้โทษ เรื่องราวยาเสพติดยังไม่หมดแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติที่จะปราบปรามยาเสพติดทุกรูปแบบเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะนะคะข่าวนี้เองก็เช่นกันนะคะ โดยทางด้านปกครองบางละมุงนะคะ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เขาสนธิกำลังกันนะคะ กวาดล้างยาเสพติด หลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเราจะไปแถวย่านจอมเทียน
อืม
จากครั้งนี้นะคะ พาปันไปที่นาเกลือค่ะ ในชุมชนร้อยหลังนะคะซึ่งงานนี้ค่ะสามารถรวบเอเย่นนะคะ
อืม
ยึดยาไอซ์ ยาบ้า แล้วก็ยาเคตามีนได้เป็นจำนวนมากค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง สนธิกำลังตำรวจสภ.บางละมุง และสภ.เมืองพัทยา ลงพื้นที่กวาดล้างแหล่งมั่วสุม และจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี สามารถจับกุมผู้ต้องหาและยึดของกลางได้หลายรายการ จุดแรกซอยโพธิสาร ห้า หมู่ ห้า พบนางสาวธิดารัตน์หรือจูน ภายในบ้าน ตรวจยึดยาไอซ์ได้จำนวน ศูนย์จุดเจ็ดแปด กรัม จุดที่สอง อพาร์ตเมนต์หมู่ที่ห้า พบนายสศิริอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ตรวจพบสารเสพติดในร่างกาย และของกลางยาไอซ์ ยี่สิบเก้าจุดหกแปด กรัม ยาบ้า สิบ เม็ด ยาเคตามีน ศูนย์จุดสามแปด กรัม ซุกซ่อนอยู่ภายในห้องพัก และฝ้าเพดาน จุดที่สาม ห้องเช่าใกล้กับจุดที่สอง พบนางเรวดีอายุ หกสิบสาม ปี พร้อมผู้เสพอีก สาม ราย ตรวจยึดยาไอซ์ เก้าจุดสองหนึ่ง กรัม และอุปกรณ์การเสพเป็นจำนวนมาก รวมผลการปฏิบัติการยึดยาไอซ์เกือบ สี่สิบ กรัม ยาบ้า สิบ เม็ด ยาเคตามีน ศูนย์จุดสามแปด กรัม พร้อมด้วยอุปกรณ์การเสพหลายรายการ โดยผู้ต้องหาถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ต้องบอกว่าทำงานกันไม่เว้นวันหยุดเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
แทบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแล้วก็มีผลออกมาเป็นรูปธรรม
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยมันมันเป็นบ่อนทำลายสังคม บ่อนทำลายประเทศชาตินะคะ
ใช่
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกโอ้โหตอนนี้เนี่ยรุกหนักมากเลยนะคะ ส่วนข่าวนี้นะคะเป็นความคึกคะนองของวัยรุ่นชาวอังกฤษคนหนึ่งค่ะ ที่เขาขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าวิบากแล้วก็โชว์ยกล้อกลางซอยค่ะ โชว์ไปโชว์มาไปพุ่งชนสาวคนหนึ่ง
ค่ะ
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ แต่พอเจ้าหน้าที่เขาจับตัวเอาไว้เนี่ยกลับไปโทษผู้หญิงคนนั้นว่าเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์มาตลอดเขาบอกมันไม่ใช่แล้ว ก็เลยถูกประชาทัณฑ์ค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชน มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ภายในซอยบงกฎ แปด เมืองพัทยา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จึงประสานตำรวจสภ.เมืองพัทยาเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สีชมพู หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ขอไข่ เจ็ดสี่สอง ชลบุรี ล้มคว่ำอยู่กลางถนน สภาพเสียหายใกล้กันพบผู้บาดเจ็บทราบชื่อนางสาวจุไรรัตน์เพชรรักษา อายุ สี่สิบเก้า ปี คนขับ ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก และถลอกทั่วร่างกาย อาการสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องปั๊มหัวใจยื้อชีวิต ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนคู่กรณีเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบวิบากขับโดยชายวัยรุ่นชาวอังกฤษ หลังก่อเหตุพยายามอ้างว่าผู้บาดเจ็บเป็นฝ่ายผิดทำให้พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ไม่พอใจ พากันเข้าไปรุมประชาทัณฑ์จนชายต่างชาติบาดเจ็บ ก่อนตำรวจและกู้ภัยจะเข้ามาห้ามเหตุการณ์ชุลมุนดังกล่าว สอบถามพยานระบุว่า ชาวต่างชาติขี่รถวิบากไฟฟ้ามาในลักษณะยกล้อโชว์ตลอดทาง เกือบชนคนสัญจรหลายครั้ง จนกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุ ที่นางสาวจุไรรัตน์ขับรถจักรยานยนต์มาตามปกติแต่หนุ่มอังกฤษกลับยกล้อเสียหลักพุ่งชนจนเกิดอุบัติเหตุรุนแรงค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกว่าหนักมากอาการสาหัสนะคะ เป็นตายเท่ากันเลยนะคะ
อืม
อย่างไรก็ดีค่ะสำหรับเรื่องของการขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ว่าจะชนชาติไหนก็แล้วแต่เนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันค่อนข้างควบคุมลำบากอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ชำนาญนะคะ การยกล้อเนี่ยมันยิ่งทำให้การขับขี่เนี่ยด้อยประสิทธิภาพลงไปเนี่ยอย่าทำค่ะ
อืม
เพราะนอกจากตัวคุณจะเดือดร้อนแล้วเนี่ยคุณอาจจะทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนไปด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนข่าวนี้นะคะเป็นข่าวอุบัติเหตุค่ะโดยทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยานะคะได้รับแจ้งเหตุมีหนุ่มโรงงานคนหนึ่งค่ะขับรถยนต์เก๋งนะคะเสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะคะตกลงไปข้างทางงานนี้ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถชนกันบริเวณบ่อทรายอัชราพันธ์หมู่ที่สี่ตำบลเขาไม้แก้ว ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์มิตซูบิชิมิราจหมายเลขทะเบียนจังหวัดชลบุรีขับโดยนายวีรพลเล่นประสุวรรณอายุ ยี่สิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บนะคะที่บริเวณหลังมือขวาและมีแผลถลอกตามร่างกายสภาพรถนะคะด้านหน้าพังเสียหายค่ะ ใกล้กันนั้นพบรถยนต์เก๋งซูซูกิเซริโอสีเขียวดำหมายเลขทะเบียนจังหวัดกรุงเทพมหานครอยู่ในป่าข้างทางโดยมีนางสาวลลิตาปัจจวิกอายุ สามสิบห้า ปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บที่ข้อศอกขวาเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่านายวีรพลขับรถมาจากฝั่งตรงข้ามก่อนที่จะเสียหลักข้ามเลนไปชนกับรถของนางสาวลลิตาอย่างแรงจนรถคู่กรณีเสียหลักพุ่งเข้าไปในป่าข้างทางซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้ง
ส่วนข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องราวของการมองหน้ากันแล้วไม่พอใจกัน
อืม
คนที่ไปมองหน้าเขาก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
ก็จากไปด้วยดี
อืม ค่ะ
แต่คนที่ถูกมองหน้ากลับรู้สึกฉุนไม่พอใจ
อืม
ยกพวกมารุมทำร้ายร่างกายเขาจนบาดเจ็บเลยค่ะ
โอ้
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายมีผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดภายในซอยหนองสมอตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตรวจสอบที่เกิดเหตุพบกลุ่มวัยรุ่นสี่คนได้รับบาดเจ็บฟกช้ำตามร่างกายบางรายศีรษะแตกเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลส่วนกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง สอบถามกลุ่มวัยรุ่นให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุไปมองหน้าวัยรุ่นเจ้าถิ่นแบบไม่ได้ตั้งใจเพราะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มผู้ก่อเหตุยกพวกมาดักรอแล้วถีบรถล้มก่อนจะปรี่เข้ามารุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ สมัยนี้การจะมองหน้าใครนี่ลำบากใจเหมือนกันนะคะ บางทีดิฉันเนี่ยรีบฟุบลงกับพื้นเลยนะคะ เพราะว่าเกรงใจเขาค่ะ
มองหน้าถ้าเผลอไปมองหน้าหรือสบตากันต้องยิ้มด้วยเหตุการณ์แบบนี้จะได้ไม่เกิดขึ้น
อืม ต้องยิ้มด้วยโอเค โอเคค่ะ ต้องฝึกเอาไว้ แต่ว่ายิ้มเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างแจ่มใสนะคะ
ใช่
อืม ค่ะ
นะคะก็เป็นทั้งหมดนะคะ
อือฮึ
ของข่าววันนี้ที่นำมาเสนอคุณผู้ชมกันค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ วันนี้พวกเราลาไปก่อน มาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงมีพระชนมพรรษาครบหกรอบ ศาลจังหวัดพัทยาจัดโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เจรจายุติข้อพิพาท ตามนโยบายประธานศาลฎีกาข้อที่หนึ่ง ที่พึ่ง ดังวลีนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบฟ้องถ้ายังไม่ลองไกล่เกลี่ยกันก่อน
ศาลจังหวัดพัทยาเชิญชวนประชาชนผู้มีข้อพิพาททางแพ่งและคดีอาญา ความผิดต่อส่วนตัวทุกคดี ในเขตอำนาจศาลจังหวัดพัทยา เข้าร่วมดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อระงับข้อพิพาท โดยมีผู้ประนีประนอมช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ย ท่านสามารถยื่นคำร้อง โดยมายื่นได้ด้วยตนเอง หรือยื่นผ่านทางไปรษณีย์หรือระบบ ซีออส การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียมศาล ไม่มีสถานะเป็นโจทก์หรือจำเลย และไม่มีประวัติว่าถูกฟ้องคดีต่อศาล ท่านสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ตั้งแต่เริ่มต้น และมีคำพิพากษาตามยอมจนจบกระบวนการที่ศาลจังหวัดพัทยาที่เดียว หากตกลงกันได้ ท่านสามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอม หากฝ่ายใดผิดสัญญา อีกฝ่ายสามารถบังคับคดีได้ทันที โดยไม่ต้องมีการฟ้องคดีกันอีก หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จให้ขยายอายุความออกไปอีก หกสิบ วัน นับแต่วันที่การไกล่เกลี่ยสิ้นสุดลง จึงขอเชิญชวนทุกท่าน อย่าเพิ่งรีบฟ้อง ถ้ายังไม่ได้มาลองไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับศาลจังหวัดพัทยาก่อน ขอบคุณค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะ
เพราะ
เพราะที่นี่
ที่นี่
ที่นี่
เมืองพัทยา
พัทยา
พัทยาบ้าน
บ้านของ
บ้านของ
ของเรา
เรา
เรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนพัทยา